สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างแจ๊บ
เบสแจ๊บค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่มาจาก Universal Japan
เย้
แล้วก็บอกให้แต่งตัวเป็นพ่อมดมาผม
นี่
นี่ไง
ก็แต่งผิดเรื่องมา
เป็นอะไร
แต่งเรื่องอะไรมา
Lord of the Ring แกนดาฟ
<laughs> แกนดาฟอ๋อ
แล้วก็ไม่บอกว่าแฮร์รี่บอกพ่อมดพ่อมด
ดูตาด้วยโรงเรียนผม
โรงเรียนพี่อะไรคะ
กริฟฟินดอร์
โรงเรียนเบสซิลินที่มันเป็นโรงเรียนอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเคยเล่นเว็บของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันให้เลือกบ้านว่าคุณจะได้อยู่บ้านไหน แล้วก็มีผู้พิทักษ์อะไรบ้าง
ใช่
อ้างได้อยู่บ้านใด
กริฟฟินดอร์ครับ
กริฟฟินดอร์ทำไมถึงได้อยู่บ้านนี้
อ้าวเพราะพระเอกไง <laughs> ต้องสงสัยอะไรอีกวะ
เสกคาถาผู้พิทักษ์ออกมาเป็นตัวอะไร
เป็นกวางครับกวางมูส
เดี๋ยวเราขึ้นเว็บให้นะเผื่อไปเล่นกัน
สนุกเป็นภาษาอังกฤษนะ
แล้วก็เบสอะกับพี่โจได้บ้านสลิธีริน ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆทำไมเราได้บ้านเดียวกัน
นั่นน่ะสิ
ทำไมใส่บ้านใส่ชุดนี้
ไปตบมาเจอเด็กกริฟฟินดอร์บอกมึงมานี่ดิ
แต่พี่โจเสกคาถาผู้พิทักษ์เป็นตัวอะไร
เป็นกวาง
เป็นกวาง
ใช่
แล้วเบสอะสลิธีรินของแท้เลยเสกคาถาผู้พิทักษ์เป็นงู
อืม
เหรอ
งูเลย พี่โจอธิบายบ้านแต่ละบ้านให้ฟังหน่อย
กริฟฟินดอร์นะครับเป็นบ้านของนักเรียนที่มีความกล้าหาญซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยวแม่งคือพระเอก
อืม
ก็นี่ไงบ้านอ่าง
ใช่
ใช่ส่วนบ้านเซลิเทลีนนะครับมีความฉลาดแกมโกงแต่ไม่ได้เล่นเลวนะฉลาดแกมโกงเฉยๆมีเป้าหมายต้องมีไว้พุ่งชนน่ะ
ใช่ชนะอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่พ่อมดที่เก่งที่สุดในโลกอะในโลกเวทมนต์นะก็อยู่บ้านนี้นะ
ครับ เซลิเทลีน
ใช่
ลูกชายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อยู่บ้านเซลิเทลีนนะ
อัลบัสเซวิลัสพอตเตอร์
มันมีงองแงด้วยนะพ่อครับถ้าเกิดว่าผมได้บ้านเซลิเทลีนนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ลูบหัวเบาๆแล้วก็บอกว่าเจ้าก็จะเป็นเซลิเทลีนที่เก่งและดีที่สุด
อ๋อ
เกาคางสองทีกิ๊ก ในนิยายนะในนิยายหนังยังไม่มีบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะครับจะเป็นบ้านที่มีนักเรียนมีความอดทนสูง
อ่า ครับ มีนักเรียนสามตัวเป็นผู้หญิงปะ
ทำไมอ่ะนั่นมัน Powerpuff Girl
บัต อ๋อบัตเตอร์คัพอะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่ต่อมานะครับบ้านเรเวนคลอบ้านนี้เป็นเด็กฉลาด
อ๋อ ครับ
เด็กฉลาดเด็กฉลาดชาติเจริญเลย
อืม
ใช่แต่ละบ้านก็จะมีคุณลักษณะต่างกัน
อืม
แล้วก็มันจะถูกเลือกด้วยหมวกคัดสรร
หมวกนี้มาหมวกนี้
เอาจริงๆแม่งเหมือนหมวกคัดสรรมากเลยนะ
เฮ้ยนี่หมวกกันดับ
ขอคิดดูก่อนนะว่า
เออต้องพูดอย่างนี้
เจ้าอยู่บ้านอะไร บ้านนี้มีรักแล้วกันนะ
ของทั้งหมดเนี่ยเราได้มาจาก Universal Japan
ครับผมใช่
อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้เป็น
เป็นงานปักเหมือนกับในหนังเลย
ใช่
เนื้อผ้าดีเหมือนชุดคุยอ่ะ
อืม
ตอนนี้สนนราคา
4,000 กว่าบาท 5,000
5,000
5,000 กว่าบาทท่านผู้ชม
อืม
ตัวละนะ
ตัวละนี่ชูหัวให้ดูนี่
โอ้พอใส่แล้วเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
ใส่
หัวอะไรรู้ป่ะ
สวัสดีซีเดียสทำไมใช้ดาบเวเดอร์ล่ะ
แค่นี้แหละมีเวทมนต์ป่ะ
ผมไม้ไม่มีไง
นี่
นี่
ตะเกียบ
ไม้กายสิทธิ์เบสเซกอะไรได้บ้าง
วิงการเดียมเลวิโอซ่าแล้วก็ภาพก็จะลอยขึ้น เดี๋ยวไปทำใน พรีเมียร์เอา
ลอยได้ใช่ไหม
ลอย
ของพี่ไม่ต้องใช้ special effect อะไรเลย
อะไร
ผมมีพลังจิตเรียกฟองสบู่ได้ดู
มันหาตรงนี้แหละ
เอ้ยแล้วก็นี่อีกลูมอสเดี๋ยวมันจะขึ้นลงปลายไม้กายสิทธิ์แล้วเบสต้องแท็กเอา
ก็เลยนิ่งไว้ใช่ไหม
ก็ต้องโยกไม้ไว้
เอ้ยอย่า
อ๋อ
เอามาเข้าเรื่องกันเลย
มาเข้าเรื่องเลยไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย
กบช็อกโกแลตในเรื่อง
แฮร์รี่พอตเตอร์ขายในรถไฟนะจะมีป้าแก่ๆเข็นมาขาย
อ๋อ แล้วบอกว่า
ขนมไหมจ้า ไก่ย่างข้าวเหนียวมาแล้วจ้า
คนละรถไฟแล้ว
มันมีการ์ดอยู่ข้างในด้วยการ์ดที่พิเศษก็คือการ์ดอะไรนะ
ดับเบิลดอร์
silver ป่ะที่เป็นสีเงิน
ใช่ดับเบิลดอร์สีเงินเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดดับเบิลดอร์ไหม
เรามีทั้งหมด5กล่องตอนนี้
อ่ะ ห้า
เอ้ยเดี๋ยวบอกเกร็ดความรู้นิดนึงการ์ดในนี้นะพวกพระเอกเราอ่ะจะแกะกินกันชอบกินมากแล้วในการ์ดจะมีบุคคลสำคัญอยู่แล้วเขาก็บ่นๆกันว่าอยากมีตัวเองอยู่ในการ์ดบ้างรอนกับเฮอร์ไมโอนี่พอจบความวิปโยคในภาค7ปุ๊บใช่ไหมก็เป็นบุคคลสำคัญอยู่ในการ์ดด้วย
อ๋อเหรอ
อ้าวแล้วแฮร์รี่ไม่ได้อยู่เหรอ
แฮร์รี่ไม่ได้อยู่
วะ
อ้าว
แล้วก็ศาสตราจารย์มากอนกือ
มาคานาเกา
มกรเก้า
อ๋อก็ได้อยู่ในการ์ดด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
อ้าว
ถูกแต่งตั้งจากสมาคมเลยนะ
สมาคมอะไรครับ
ซูเปอร์ฮีโร่
นั่นมันของคุณลิน
อ๋อแพ็กเกจนี่นะเหมือนในหนังเป๊ะๆการ์ดทั้งหมดมันมี100
เออ
กว่าใบใช่ไหมในหนังเราเห็นไม่กี่ใบใช่ป่ะแต่ J.K.
อืม
Rowling เขียนให้ EA เกมครบทุกใบเลย
โอ้มันเกมอันนี้เขียน
อ๋อ
milk chocolate chef frog
จอข้างหลังจะเขียนว่า Universal Studio Japan
ครับ
แล้วก็ข้างๆรอบข้างเขียนว่า
อ๋อ บอกว่า free Wizard and Witch card inside ก็คือมีการ์ดพ่อมดแม่มดอยู่ในนี้ฟรีหนึ่งอันใช่
อ๋อข้างๆนะข้างๆนี้จริงๆเขาทำสวยมากอุ้ย้
อุ ยหน้าตานะน่าเกลียดนะ
โดด ระวังระวังกระโดด
เออมันกระโดดได้ครั้งเดียวนะ
จริงป่ะ
เออแล้วก็ไปเลย
รอนบอก
Watch it! Ah, that's rotten luck. They've only got one good jump in them to begin with.
และดับเบิลดอ
ทำไมได้ดับเบิลดอ
ดับเบิลดอ
อ๋อเป็นแบบสามมิติด้วยนะ
เอาอุ้ยหูหนักอยู่นะเอาจริงคือแบบ
หนักช็อกโกแลตทั้งดุนน่ะ
เออ
พี่ได้อะไรนะเมื่อกี้นะ
ดับเบิลดอ
ผมได้อะไรรู้ไหม
ใคร
เหมือนกันเลย
<laughs>
อ๋อข้างหลังเขาจะมีประวัติเขียนไว้ครับก็บอกว่าเขาคือใครนู่นนี่นั่น
ได้ใครครับ
ลูกศิษย์สลิธีรินของจริงเลย
ซาลาซ่าไอ้นี่ซิลิซินใช่ไหมผู้ก่อตั้งบ้านซิลิซิลิน
เจ็ด
อ้าวทางมาถูกแล้วเนี่ย
ซาลาซามันเหมือนไม้บรรทัดสมัยก่อนเลยแต่มันขยับเยอะไม่เท่านะ
เออ มันแค่ผลักระยะเฉยๆนิดนึงเลขสองใช่ไหม
แกะเลย
ใช่
รอลุ้นกันได้ว่าเราจะได้อะไรอ้าวอีกแล้ว เป็นโชคชะตาสลิธีรินของแท้เลย
เฮ้ย ผมได้ผู้ก่อตั้งบ้านกริฟฟินดอร์กรอดิกกริฟฟินดอร์ครับ คือเขาจะมีผู้ก่อตั้งบ้านจะมี4คนถูกไหม
อือฮึ
คือเราได้มา2คน
ครับ
ก็เหลือฮัฟเฟิลพัฟกับเรเวนโค
ครับ